มาฝึกอ่านกัน พอ พอสระอา พออาพา ยอ ยอสระอุ ยออุยุ อ่านรวมกันเป็น พออาพา ยออุยุ พายุ คอ คอสระอุ คออุคุ รอ รอสระอุ รออุรุ อ่านรวมกันเป็น คออุคุ รออุรุ คุรุ จอ จอสระอุ จออุจุ ลอ ลอสระอา ลออาลา อ่านรวมกันเป็น จออุจุ ลออาลา จุลา อ อสระอุ ออุอุ บอ บอสระอะ บออะบะ อ่านรวมกันเป็น ออุอุ บออะบะ อุบะ ฝอ ฝอสระอา ฝออาฝา ผอ ผอสระอุ ผออุผุ อ่านรวมกันเป็น ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ ปอ ปอสระอะ ปออะปะ ทอ ทอสระอุ ทออุทุ อ่านรวมกันเป็น ปออะปะ ทออุทุ ปะทุ สอ สอสระอุ สออุสุ ขอ ขอสระอา ขออาขา อ่านรวมกันเป็น สออุสุ ขออาขา สุขา สอ สอสระอุ สออุสุ รอ รอสระอา รออารา อ่านรวมกันเป็น สออุสุ รออารา สุรา อ อสระอา ออาอา ยอ ยอสระอุ ยออุยุ อ่านรวมกันเป็น ออาอายออุยุ อายุ ทอ ทอสระอะ ทออะทะ ลอ ลอสระอุ ลออุลุ อ่านรวมกันเป็น ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ แล้วพบกันใหม่ค่ะ